หนึ่งหมุนสุดท้าย โอเค กว่ามึงจะมาได้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Shaolin Soccer จากค่าย พี จี นะครับอยู่กับโกยเช่นเคยวันนี้มาทุน สี่ร้อย ทุนน้อยนะครับวันนี้ bet ไป ห้า บาทครับคุณผู้ชมค่อยๆปั้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยเพิ่ม bet หนักๆนะครับน้องโกชอบ bet หนักๆอยู่แล้ว scatter อุ้ยขอ เกือบจะไม่ได้ เลือก อันนี้ละกัน อืม โอเคอันนี้ละกันคุณผู้ชม ไอ้โล้นตัวน้อยนะครับ จัดฟรีคิกมาดีๆเลย อู้ โอ้ยนาย อือหือ มาแค่นี้นะ ไอเวนเอ้ย พูดแล้วอยากจะร้องไห้คุณผู้ชมได้มาสิบห้าบาท อุตส่าห์เข้าฟรีเกม โอ้ย เฮ้ยกันแทบจะหยุดหายใจอะเมื่อกี้ โอเคเอาอันเดิมคุณผู้ชม หมุนน้อยนะถ้ามันเข้าทีก็น่าจะได้เยอะนะครับ ยังไงกันสิ อืม อืม มาน้อยอีกแล้วเหรอไอ้เวนเอ้ย อืม อันนี้ละกันคุณผู้ชม ไอ้โล้นตัวเล็กมัน ได้น้อยเอาโกแล้วกัน <laughs> โอ้ยไม่เข้ารายจ่ายว่ะ อีกสามหมุนครับ อืม โอ้โหคุณผู้ชมมันกวนตีนกันชัดๆยังไม่ขยับเขยื้อนจากที่เดิมเลยนะครับทุนมาสี่ร้อย กำไรยังไม่ได้เลยไอ้เวนเอ้ย โคตรตลก เออข้างนอกยังได้เยอะกว่าอีกนะครับ นี่มาอีกหกสิบบาท อุ้ยรางวัลก้อนโตเลยเหรอ มาอีกทั้งหมดนะครับ สองร้อยคุณผู้ชม มาแล้ว โอเคตกใจนึกว่าจะขึ้นเอฟเฟกต์พิเศษ ขอขยับเขยื้อนจากเดิมหน่อยนะ เข้า free game ไม่ได้หาเหวเหี้ยอะไรเลย โอเค เข้า free game อีกแล้วครับคุณผู้ชม scatter อืม โอเค อันนี้ละกัน นะ มันต้องมาแหละ หมุนน้อย แจกเยอะ มันต้องเข้าสักช็อตหนึ่งแหละ โอ้โห ไอเวน ไอโลน <laughs> เฮ้ย เกิน โอ้โห คุณผู้ชมโคตรแย่ เข้า free game ทำไมมันเหี้ยจังวะ หรือว่าเกมนี้มัน free game มันไก่ ไม่ค่อยดี เพิ่ม bet ไปเลยคุณผู้ชม bet สิบบาทนะครับ อืม อืม สิบบาทไปก่อนแล้วกัน จึ๊บ อ่ะ ก็เข้าเลยนะครับรวม free game รอบนี้จะได้กำไรไหม ลุ้นที่มันได้ <laughs> โอ้ยลุ้นยากจัง เนาะ โอกาสมันเข้ายากนะครับ ยิ่งตัวแพงก็ยิ่งยาก เรียงขนาดนี้ยังได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบหกเองเหรอ โอเค โอ้โห หมดก๊อก นะครับ เงินรางวัลรวมมาทั้งหมด อีกหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ๊ย อุ๊ย เต็มคาราเบลเก็บเวลครับ คุณผู้ชม โอ้โห เข้ารายจ่ายโคตรเยอะ รางวัลก้อนโตไปดิ โอ้โห ซุปเปอร์มา สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ โคตรเอา อุ๊ย อย่าบอกนะว่ารอบนี้เอาอีก อืม ไม่เท่าไหร่คุณผู้ชม จึ๊บ โอ้โห ได้เยอะเข้า free game อีกไอ้เวเลย <laughs> ได้เยอะเข้า free game อีกนะครับ อืม มาอีกแล้ว สามร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ เพิ่ม bet ไปเลยคุณผู้ชม bet สามสิบครับ เข้า free game อีกแล้วนะครับที่ bet สามสิบครับ ยังไงรอบเนี้ยขอตึงๆเลยได้ไหม อย่าให้มันน้อยหน้าหน่อย วันนี้ทุนสี่ร้อยแตกมา สองพัน แล้วคุณผู้ชม เล่นยังไม่กี่นาทีเองนะ อืม ไอเวนเอ้ย ไอเวนครับคุณผู้ชม เหี้ยจริงๆ เหี้ยจริงๆครับ อือหือ หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ สำหรับกำไรที่ได้มา ชึบ โอ้โห ได้เยอะกว่าเข้า free game อีกไอเวน เรียงเมื่อกี้นะ อุ๊ยอย่าบอกนะ อุ้ยเข้ารายจ่ายขนาดนี้ดูเส้นดิคุณผู้ชม โอ้โห มาอีกหนึ่งพันสองครับคุณผู้ชมครับ และเข้า free game หวังอะไรไม่ค่อยได้ free game จริงๆนะครับวันนี้งงเหมือนกัน แต่ข้างนอกได้เยอะกว่าอีก อือหือ มาอีกแล้วคุณผู้ชมรางวัลก้อนโต อีกหกร้อยนะครับถือว่ายังเบากว่ารอบที่ เบากว่า รอบไม่เข้า free game อะนะครับ เข้า free game อีกแล้วคุณผู้ชม bet สามสิบ เข้าโคตรบ่อยอะคุณผู้ชม ถ้ามาตามสื่อสล็อตเข้า free game โคตรบ่อย <coughs> อืมเรียงดีๆหน่อยได้ไหม ขอเรียงดีๆหน่อยได้มุ้ย อืม ได้โคตรน้อยคุณผู้ชมเงินรางวัลรวมนะครับมาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท เอ้า เชี่ยเข้าอีกแล้ว <laughs> ควรจะดีใจไหมเนี่ยเข้า free game เกมเนี้ยนะ กำไรก็เยอะนะครับแต่ว่าเข้า free game ไม่ค่อย ช็อตดีๆไม่ค่อยมีเลยอ่ะ เอ้า หนึ่งหมุนสุดท้าย โอเคกว่ามึงจะมาได้นะครับ กว่ามึงจะมาได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด เออรอบนี้ค่อยดีหน่อยครับ เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับซัดไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาท โอเคผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ